ในการออกวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ Kickboxing นะคะ และวันนี้ดาวไม่ได้ออกเองนะคะ เพราะว่าออกกับโฟค่ะ นี่หลายคนเนี่ยรอคอย เออมาอีกแล้ว รอคอยบอกว่าอยากให้คุณโฟเนี่ยมาออกตาม เพราะว่าคุณโฟเนี่ยก็จะออกแบบผู้เริ่มต้นเนาะสำหรับใครที่ออกแบบหนักไม่ไหวเป็นมือใหม่ เจ็บเข่าเจ็บข้อมือนะคะทำตามโฟได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะอยากแนะนำสมาชิกใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือคุณแม่ฟิล์มนั่นเองนะคะ หลายคนน่าจะเห็น TikTok เนาะคุณแม่ฟิล์มเนี่ยก็คือเปลี่ยนได้เยอะมากจาก challenge ที่ผ่านมานะคะ challenge วันละบาทพุงเนี่ยหายไปเลยนะคะ และเกิดขึ้นได้จากการออกกำลังกายตาม challenge วันละบาทนั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะคะเราก็เลยมีโอกาสรับเชิญค่ะให้มาออกกำลังกายกับเราด้วยนะคะ เย้ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็นะคะขาดไม่ได้เลยก็คือชุดสวยๆของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นชุดจากแบรนด์ Belize นั่นเองนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นชุดออกกำลังกายนะคะ จากดีไซเนอร์คนไทยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเนื้อผ้าดีมากคือดาวใส่บ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆ แล้วก็ผู้ติดตามตลอดเลยเพราะว่าใส่แล้วมันกระชับตัวมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่รัดติ้วนะคะ แล้วก็เวลา squat เนี่ยก็ไม่เห็นกางเกงในด้วย จุดนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าสมมติเป็นชุดแบบถูกๆเนี่ยเวลาเราทำ squat เนี่ยมันมีบางคลิปที่เราทำ squat แล้วมันเป้าขาดอย่างนี้ก็มีนะ คือจริงๆ ชุดออกกำลังกายเนี่ยเป็นกำลังใจให้เราอยากตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้า ถึงแม้เราออกกำลังกายที่บ้าน ถ้าเราได้ใส่ชุดออกกำลังกายสวยๆนะคะ เราก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการออกกำลังกาย ใครนะคะที่อยากได้ชุดออกกำลังกายสวยๆ ให้รางวัลตัวเองในการออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่เบลลิสได้เลยนะ เดี๋ยวเราเอาช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้แคปชั่นวิดีโอนี้ให้นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะ เราเริ่มจากท่า warm up กันก่อนนะคะ ท่านี้เดี๋ยวเราจะหมุนแขนของเราไปด้านหลังเลยนะคะ กว้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหมุนไป สามสิบ วินาทีนะคะ หมุนไปข้างหลังเลย เพื่อเป็นการ warm up ส่วนหัวไหล่ของเราค่ะ เพราะว่าท่า Kickboxing เนี่ยจะมีทั้งท่าเตะท่าต่อยนะคะ บอกเลยว่าข้อเท้าข้อมือของเราเนี่ยเราจะต้อง warm up ดีๆ ไม่งั้นเราอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญเลยค่ะ ซึ่งคุณฟิล์มของเรานะคะ ก็บอกว่าอยากให้โปรแกรมนี้มี warm up cool down จริงๆ เพราะตอนที่ออกเนี่ยชอบส่วนนี้อ่างั้นเราก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหมุนมาข้างหน้านะคะอ่าถ้าใครที่ไม่ต้องพักก็เริ่มต่อได้เลยนะคะ หมุนมาค่ะ การหายใจของเราในวันนี้เนาะก็คือหายใจตามปกตินะคะ ใครที่มาออกกำลังกายครั้งแรกนะคะ อาจจะแบบเหนื่อยในการออกกำลังกาย วันแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะรู้สึกเมื่อย จะรู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะออกวันนี้แค่ สิบสี่ นาทีเท่านั้นเอง ถือว่าไวมากนะคะ แป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้ว แต่บอกเลยว่า burn สุดๆนะคะ โอเค อีก ห้า วินาทีค่ะ ตอนนี้แขนเริ่ม burn ไหมคะ Burn แล้ว อันนี้ยังแค่ warm up อยู่นะ โอเค ทีนี้เราจะ squat ลงไปนะคะ ต่ำๆเลย จากนั้นให้เราค่ะย้ายนะคะ น้ำหนักของเราไปซ้ายขวานะคะ จังหวะนี้ให้เรารู้สึกว่าข้อเท้าของเราค่ะ ได้ยืดนะคะ รวมทั้งเข่าและการเปิดสะโพกของเราในท่านี้นะคะ ย้ายไปเลยค่ะ ซ้ายขวานะคะ เป็นการวอร์มข้อ lower body ของเราค่ะ อีก สิบ วินาที เห็นไหมบอกเลยว่าแต่ละท่าวันนี้จะไวมาก เพราะว่าแค่ สามสิบ วินาทีเอง และมีตั้ง สิบห้า ท่านะคะ ไม่ซ้ำด้วย สนุกแน่นอนค่ะ โปรแกรมนี้เราจะพยายามไม่ซ้ำท่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มออกกำลังกายในวันนี้กันเลยนะคะ มาพร้อมหรือยัง <laughs> พร้อมแล้วเนาะ โอเค เราก็จะชกไปข้างหน้านะคะ เบสิกเลย ท่านี้นะคะ ให้จำไว้เพราะว่าเราจะได้ชกแบบนี้บ่อยค่ะ ในการออกกำลังกายของเรานะคะ ชกไปเลยซ้ายขวาเนาะ วันนี้วันแรกเราอาจจะไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะนะคะ ท่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เป็นการเน้นให้เราได้เริ่มก่อน ใช่ เน้นเริ่มต้นก่อนไม่ยากไม่ยาก สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ทีนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะฮุก อ่า ฮุกไป ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ อ่า พร้อมหรือยัง มาถ้าพร้อมแล้วไปเลย นี่นะคะ เราอาจจะทำไวขึ้นนิดนึงได้ เราก็จะหายใจออกตอนที่เราชกนะคะ หายใจเข้าทางจมูกออกทางปากได้เลยนะคะ อีกสิบวิค่ะ โปรแกรมนี้ไม่เน้นความ เมื่อยนะคะ เน้นความเหนื่อย สาม ใช่ใช่ เพราะเป็น Kickboxing ต่อไปเราจะทำท่า squat นะคะ ชก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงไปต่อ อย่างนี้นะคะ อ่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ลงไปก่อน แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงไปต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลา squat squat ไปต่ำๆเลยนะคะ สอง สาม สี่ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ squat แค่ครึ่งเดียวพอนะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงไปต่อ เยี่ยมเลย ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เยี่ยม อีกแค่ห้าวิสุดท้าย สอง สาม สี่ เยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำท่า lunge ค่ะ เป็นท่าที่หลายคนที่เคยออกตาม Fit Kab Dao มาแล้ว เราทำบ่อยมากก็คือท่า reverse lunge มาปุ๊บ ชกนะคะ ตรงข้ามกับฝั่งที่เรา ฝั่งที่เราไปนะ ชก อ่า ถูกต้อง นี่นะคะ จังหวะเนี่ย เอาเท่าที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไหวเลย ถ้ารู้สึกว่ามันไวไป ทำช้าลงได้ เยี่ยมค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปสลับข้างนะคะ สลับข้างเสร็จปุ๊บก็ชกเหมือนเดิมนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ต้องทรงตัวดีๆนะคะ อย่าล้มนะ <laughs> จะต้องทรงตัวดีๆนะ จะบอกว่าคุณฟิล์มเนี่ยออกกำลังกายมาตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ กี่เดือนแล้วรู้ปะถึงปียัง ถึงแล้วเนาะ คือก่อนหน้านี้ไม่ออกเลยใช่ไหมคะ โอ้สุดยอด นั่นก็คือก็เป็นยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะคุณฟิล์มเนาะ ใช่ มือใหม่สองสองคนนะ <laughs> มือใหม่คนละเวลในบางท่า แต่บางท่าก็ทำเหมือนกัน โอเค ต่อไปเราจะย่อตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ เหมือนเราทำสควอตแหละ แต่ว่าเราย่อตัวนะคะ เป็นท่าหลบนะคะ ท่านี้ บริหารก้นขาค่ะ เห็นไหมว่าแต่ละท่าแป๊บเดียวเอง สิบวิ เยี่ยมค่ะ ตามองตรงนะคะ โอเค ต่อไปเราจะเตะหน้าสลับนะคะ ตรงนี้จะเป็น footwork ถอย ถอย มา เตะ แค่นี้เอง รอบนี้เรายังไม่ต้องเตะสูงนะคะ เพราะมันจะมีท่าที่จะทำให้เราเตะสูงต่อหลังจากนี้ ได้ไหม ได้ไหม ไปหน้า ถอยหลัง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม อ่าไม่เป็นไรวันนี้นะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้ footwork เพราะมันจะมี footwork ที่เราจะทำในโปรแกรมนะคะ ใช่ มันจะงงแค่แรกๆแหละ โอเค ทีนี้เหมือนเดิม แต่เตะขึ้น เตะขึ้น เตะขึ้นอย่างนี้นะ เตะขึ้น งงนิดนึงไม่เป็นไร เห็นไหม <laughs> คนที่บ้านนะคะ ใครที่ทำตามไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าคนนำก็ยังทำไม่ค่อยได้เลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ มันมันเป็นความแบบเราต้องเรียนวิธีการ move เท้าของเราใหม่แค่นั้นเองนะคะ <coughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เราจะมาท่านะคะ กระโดดเชือก มือใหม่ทำแค่นี้พอนะคะ มือใหม่ทำแค่นี้ แต่ถ้าใครที่ได้นะคะ อยากให้กระโดดหนึ่งสองหนึ่งสองอ่าดีมากค่ะสองหนึ่งสองเยี่ยม นี่นะคะ เลือกตามทำตามที่ตัวเองไหวได้เลย อีกห้าวิ โอเค ต่อไปนะคะ ท่านี้ก็จะงงนิดนึงนะนี้ เปิด ปึ๊บ เปิด ปึ๊บ เปิด ใช่ งงไหม สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค ต่อไปนะคะเราจะแทงเข่าง่ายๆอย่างเงี้ย แทงเข่าสลับ แต่เท้าเหมือนเดิม จำได้ไหมคะ อ่าวันนี้ เรามาทำวิธีการ ย้ำเท้าซ้ายขวา ถ้าเราเริ่มคล่องแล้วเราจะทำไวขึ้นหน่อยนะคะ เห็นไหมมันจะงงแค่ตอนแรก อีกห้าวิสุดท้าย โอเคทีนี้นะคะเราจะ เหมือนตอนแรกๆเลยแต่ว่ารอบนี้เราจะฮุก สองครั้ง เตะ แค่นี้ หนึ่ง สองเตะ ห้า หนึ่ง สองเตะ หนึ่ง สอง เตะอ่าเยี่ยม สองเตะ ถูกต้องสองเตะ หนึ่ง สอง เตะ หนึ่ง สอง เตะ หนึ่ง สอง เตะสุดท้ายหนึ่ง สองเตะเลย โอ้ เยี่ยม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 ต่อไปเหมือนเดิม สอง เตะ ใช่นะหนึ่ง สอง เตะ หนึ่ง สอง เตะ หนึ่ง สองเตะ หนึ่ง สอง เตะหนึ่ง สอง เตะ ไปไปต่อ สิบวิ สองเตะ อีกห้าวิเอง เตะ สอง เตะค่ะ โอเค ทีนี้นะ ทีนี้ งงอันสุดท้ายละ งงอันสุดท้ายละ งี้ เออ แค่นั้นเองเออแค่นั้นเองไม่งงใช่ไหมนี่ไง ถูกต้อง เห็นไหมท่านี้ก็ไม่งง นี่แหละ Kickboxing อ่ะมันจะมี ท่าการเคลื่อนไหวที่แปลกๆหน่อยนะคะ แต่ว่า มันเป็น movement ใหม่ที่ร่างกายเราไม่ชิน ฮะใช่มันก็จะสนุกด้วย เพราะว่าเราจะไม่ได้คิดถึงความเหนื่อยอย่างเดียวเราจะคิดว่าเอ้ยเราทำท่านี้ถูกหรือเปล่านะ ก็เหมือนเดิมนะเอ้ยผิดค่ะงี้แล้วก็ เหมือนเดิมนะ พร้อมยังไป ฮึบ ท่านี้ก็ถือเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะเห็นไหมไวมาก ใครบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่เชื่อ สิบห้านาทีนี่มีทุกคนปะ อยู่ที่ว่าเราอยากได้หรือเปล่า หุ่นที่เราบอกว่าเราอยากลดอะเราอยากได้จริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็เราก็คงไม่มีเวลาถูกไหมคะ โอเคต่อไปเราจะยืดเหยียดแล้วนะคะไวมาก ไวจริงไวจริงหนึ่งคลิปไวจริง ไวมากถึงบอกไงว่าถ้าเราขี้เกียจออกกำลังกายอ่ะแค่คิดว่าสิบห้านาทีสิบสี่นาทีอ่ะมันไวมากเลยนะมันแป๊บเดียวเอง แค่นี้แหละเราไม่ต้องออกหนัก ออกทำไม สองสาม ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราอะออกเท่าที่เราชอบเท่าที่เราไหว ที่สำคัญก็คือการควบคุมอาหารนะคะสำคัญมากอย่าลืมส่งการบ้านโค้ชด้วยนะคะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสลับข้างค่ะ ล็อกนะคะดันเข้าหาตัวเองนะคะแล้วก็ล็อกไว้ หายใจเข้าออกตามปกติเลย วันแรกผ่านไปแบบไวมาก เป็นไงคะไวไหม เห็นไหม ไวจริง เนาะแล้วไม่หนักด้วย เห็นไหมไม่หนักเลยแต่ถ้าใครที่แบบเอ้ย เหมาะกับการเริ่มต้นจริงเหมาะกับการเริ่มต้นเพราะเราไม่ได้ออกหนักอยู่แล้วแต่ถ้าใครแบบมันยังไม่สะใจอะโค้ชดาวอยากทำอีกทำอีกหนึ่งรอบนะคะก็กำลังสามรอบก็ก็ยังดีนะคะเพราะมันเป็นท่าใหม่ๆอยู่แล้วงั้นเราทำสักสองสามรอบก็ได้สำหรับคนที่ออกมานานอ่ะต่อไปนะคะ ยืดค่ะยืดขาด้านในนะคะค้างไว้ค้างไว้นะคะท่านี้ เราจะเมื่อยอยู่นะบอกก่อนท่านี้ ค้างไว้นะคะสามสิบวิค่ะ เราจะต้องรู้สึกถึงสะโพกนะคะที่ถูกยืด สิบห้าวิ สิบ เก้าทนไว้นะแปดเจ็ดทนไว้หก ห้าสี่สามสองหนึ่งเย้ ผ่านไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้กันต่อนะคะเพราะว่าคลิปในโปรแกรม Kickboxing เนี่ยเราจะเหมือนออกกำลังกายทั่วร่างแบบนี้ทุกวันเลยแบบที่เราไม่ต้องเน้นแต่ละส่วนเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราเน้นให้ทุกส่วนเลยนะคะเป็นการ burn cardio ทุกๆวันก็ยังไงพรุ่งนี้เรามา burn กันต่อนะคะบ๊ายบาย